สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Lucky Bunny Lucky Bunny Cafe นะคะ เราไปดูข้างในกัน มันมีกระต่ายอยู่ด้วย
อือฮึ
มาดูกันเลย
อืม
ในอันนั้นแค่เป็นโชว์ข้างในนี้มีสิบเก้าอันไปดูกันไหม
ยังยังไม่พร้อม ต้องรอคุณลุงก่อน
กระต่ายไม่อาบน้ำนะครับ
หอม
หอมไหมหอมไหม อ่าเดี๋ยวลุงจะให้หนูเข้าใจนะครับ
หอม จะเป็นอาบน้ำอ่ะ
ระบบของเขาก็คืออย่างนี้ครับกระต่ายไม่อาบ้น้ำไม่ฉีดยา
มาวินโล เป็นอาบนำ
เพราะว่าเขาไม่มีโรคใดๆสู่มนุษย์ คุณไป search ใน Google ก็ได้ กระต่ายไม่เคยฆ่าใครตายเลย ไปไป search ได้เลยครับ โอเคนะ เข้าใจแล้วนะครับ นี่คือเต็มไซส์และสวย เดี๋ยวเราจะฝึกให้กระต่ายโดดขึ้นตักพร้อมยังครับ พี่โคกยืนหน่อยพี่โคกอ่ายืนแล้วครับ ใช่ครับ และลูบด้วยครับลูบด้วย เยี่ยม เยี่ยมมาก คุณให้ขนมชิ้นแรกกระต่ายจะเรียนรู้ว่าคุณเป็นใคร เข้าใจนะครับ หลังจากที่คุณลูบกระต่ายก็จะกินตัวคุณเนี่ยจะติดตามตัวกระต่าย กระต่ายจะเลียขนตัวเองเหมือนแมว คุณสอนเขาให้ยืนขึ้น ลองดูนะครับ ขณะที่เขาเคี้ยวคุณสอนให้กระต่ายยืนขึ้นโอ้ครับ เดี๋ยวหนูช่วยยืนหน่อย ยืนอีกนิดนึงก่อนครับ ใช่ หนูพร้อมแล้วหนูยืนได้เลย ขอบคุณ แล้วก็ลูบได้ไหมครับทำได้ไหม อ่าลองดูครับ ให้ขนมและลองลูบดูครับ ให้กระต่ายมาหา ใช่ครับอ่าแล้วให้ขนมครับ ลูบด้วยครับ ลูบด้วย ยากไหม
ให้ขนม
อ่าได้ครับ ได้ ลองดูครับ ลองดู
วันนี้อยู่ที่แคมปิ้งนะคะ เบลล่าจะนอนที่นี่ อืมในนี้มีอะไรบ้าง โอ้ ห้องน้ำค่ะ